ต่ออีกภารกิจเลยนะครับกับ Task Force 141 ยูริเยี่ยม เอาละครับภารกิจนี้นะฮะ
Which vehicle will he be in? The consulate will take for security.
เราจะ หลังจากที่เราถูก ถล่มเมืองนะ
We won't know until he steps out.
ครับซึ่ง Makarov เป็นคนคุมที่นี่แล้วนะฮะ
You seem a lot warm about Makarov.
ก็ต้องหาแผนที่จะกำจัด Makarov เหมือนเดิมนะฮะซึ่งแผนนั้นก็คือ Blood Brother Yuri Task Force 141 โอเคครับ
It's almost time.
อยู่ที่เช็คนะฮะแผนนี้คือจะจัดการเบ็ดเสร็จกับ Makarov โดยการใช้ sniper ยิงกันเลยทีเดียว โอเคไป พร้อมแล้วเว้ย
Heads up, Makarov's convoy is arriving now.
ยังไงครับ
I see it. Four armored vehicles.
นี่เราซูมรอไว้เลยใช่ไหม Fast forward โอเคดูอย่าให้คลาดสายตา
They're slowly coming,
ข้างหน้ามีกาดอยู่หนึ่งคนนะครับ
too.
Do you see him?
เห็นเขาบ้างไหมนะครับบอกตรงว่าไม่เห็นนะครับเห็นแต่ยานยนต์หุ้มเกราะ
Ahead. I think he's looking right at us.
สามอันเนาะสามคันแต่ผมเห็นแม่ง
Easy. Just sit tight.
4 คันว่ะ
They're pulling into the garage now.
เอาละพวกมันนะครับมาเป็นแก๊งเลยทีเดียว
All right, Kamarov, you're up.
ใครวะ เอาละคามารอฟ
Kamarov, do you read me?
Probably forgot
คามารอฟได้ยินไหมครับ
Doesn't matter. Makarov's here. We move forward with the plan.
ไม่ต้อง ห่วง
I'm in position.
เอาละ
Ready.
ประจำตำแหน่งเอาไว้เหรอ
Yuri, find Price in your scope.
แล้วไพรซ์อยู่ไหนครับ
Intel.
ไพรซ์ อ๋อนี่ไงไพรซ์ส่งสัญญาณมา แล้ว
We got you.
ฉันจะไปแล้วนะ โอเคโอเค ยังไงอะ โอเคโอเคไปเลยไปเลย แล้วแต่มึงนะ
We got some activity on the balcony.
ลงมาเลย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  จะเปิดทางให้
We'll take them out together, Yuri. On you.
เอาละ มี เอาไงเอาไง ยิงเหรอ ยิงเหรอ เอาจริงปะเนี่ย จริงนะหนึ่ง
Yuri, take him out. Let's go.
อยู่นี่ ไปกันเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ซูมได้ไหม ซูมได้ไหม หนึ่งสองสาม
Reach
เคลียร์เข้าไปเลย ยิง ยิง มันซูมได้ไหมอะซูมไม่ได้หรอ ยิงไม่โดนต้องเพ่งตาดูเลยตอนเนี้ย
Price, who is that?
Kamarov. I'm sorry, Price.
คอมารอฟ
Captain Price.
ขอโทษนะไพรส์
Ад ждет тебя.
มึงเฮ้ยแม่งหลุมพรางออกมาแล้วไพรส์อุ้ยชิบหายแล้วนกแตกรัง
You never should have come here.
มันเป็นกับดักเฮ้ยระเบิดเอ้ย เออไม่ มันเป็นกับดัก ศพ โอ้ย โอ้ยศพแม่งตกแล้วหูกูวิ่ง ดูฉัน เฮ้ยยูริ เอาละ แบกโซฟมาเร็ว ได้ครับแป๊บ เอ้ยโซฟเย็น ไปกัน วิ่งวิ่งวิ่งนายทำได้นายทำได้โอเค คุ้มกันด้วย คุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วยเร็ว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 ไม่ไหวแล้วไม่ได้แล้วโอ้ย โอ้ยยิงไล่ตูดมาแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ย นายทำได้กัปตันไพรส์ ไพรเร็วเร็วเร็ว อุ้ย ไพร โอ้ไพรไม่นำอะครับ โอเค นายทำได้นายทำได้ เออ คุ้มเขาขึ้นมาเร็วคุ้มกันฉันด้วย เร็วเร็ว ไปเร็วครับรอแป๊บนึงครับ เออ ไปแล้วเว้ย เร็วเร็ว เร็ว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 เอาติดอะไรวะ โอเคไปไป ติดอะไรติดอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ติดเติดไปหมด เอาละเอาวางเขาลงก่อน วางเหรอ โอเคโอเค บ้าเฮ้ยเอานี้ไป คุ้มกันเหรอ ทำนึงดิ เอาเลย เดี๋ยวผมนำหน้าเอง โอเคโอเคแป๊บนึงมา3คนด้วยประเด็น เคลียร์ไว้เคลียร์ มาเลยครับมาเลย เฮ้ย เคลียร์เคลียร์เคลียร์ทางไหนทางไหน เฮ้ยอะไรหูย เอาละไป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  เออ เฮ้ยอย่ายิงดิวะคนไม่มีทางสู้เห็นไหมเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ยหน้าต่าง หน้าต่างมันก็ยังมีโอกาสได้แวะมายิงกูเนาะ โอเค ระเบิดแล้วไอ้ห่า เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนวะโอ้โห โอ้โอ้โอ้ ไปแล้วเหรอไม่รอดเลยอ่ะโอ้โห โอเคเยอะเยอะ สู้ได้สู้ได้ ตามมาเปล่าวะไม่ไม่ไม่ไปเร็ว เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วครับ2ตัวครับ ไปเลยครับปู แบงกันเลย fuck that you know เคลียร์เคลียร์เคลียร์ โอเคไปไปไป นะครับ โหเยอะเยอะเยอะเปล่า แต่ผมข้ามมันหนุนไปฟากเหนือยากอยู่อุ๊ย ใครวะ ไม่รู้ยิงก่อน โอเคยิงดักไปก่อนนะเพื่อนนะ เจ๋งเจ๋ง เฮ้ย เฮ้ยซ้ายซ้าย ไหนวะ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เคลียร์เคลียร์แล้วปูน วิ่งตัดถนนไปเลยเหรอ บ้าแล้วไปเลยไปเลย มาแล้วมึง โคตรเป้านิ่งอ่ะ นั่นไงไล่หลังมาแล้วไง โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น โหมาเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวอ้อมอีกทางหนึ่งก็แล้วกัน ข้างหน้าเคลียร์หรือเปล่าเคลียร์เว้ย มันยิงจากด้านหลัง โอเคใจเย็นเจน เดี๋ยวนะก็อยากจะ protect อยู่แล้วแต่ว่า เห็นไหมว่ามันเยอะจริงครับ ทุกทิศอะยิงมาทุกทิศอะบอกตรง โหเยอะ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  เฮ้ยระเบิดไปก่อนเว้ย ปูคนละด้านเลยปู เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนายเจ๋งมากนายออกมาช่วยเรา เจ๋งจุง ไหนวะ โอเคนายเจ๋งมาก ไปเร็วไปเร็วไม่ไหวแล้วเลือดโอ้โห เลือดเต็มพื้นเลย ไม่ไหวไม่ไหวเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน เอ้ยเข้าไปเข้าไปเข้าไป โอ้ยใครแม่งยิงไล่ตูดมาอีกแล้ว คอมอนวาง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  เอาละห้ามเลือดก่อน ไพลยูริ ไม่ซบ ไปตามหมอมาดิ อยู่นิ่งๆไว้หลานชาย ไม่ คุณต้องคนรู้ Makarov รู้ ยูริ ไม่ Makarov รู้กับยูริเหรอ ไม่ ยูริหักหลังเรา เปล่าผมแค่เป็นสายลับธรรมดานะครับตามเนื้อเรื่องแล้วยูริเป็นสายลับสองหน้า
I'm sorry.
ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ผมขอโทษ ผมขอโทษ ผมขอโทษนะ ผมไม่ได้โกหก ผมไม่ได้โกหกอะไรทั้งนั้นนะ เอ้ย นะ โซพูดความจริง แกก็ตามทำไมทำอย่างนี้ แกเป็นไส้ศึก Makarov ใช่ไหม
I was young and patriotic when I first met Vladimir Makarov.
Yuri, wake up.
เอาละครับ
Zakhaev wouldn't want you to miss this.
อ๋อ
This deal will generate millions for our cause.
คนนี้ขับรถคันนั้นก็คือยูรินั่นเอง นะฮะ
Money can buy many things, even power. The road to our future begins here, my
อ๋อไม่ใช่ คนที่ขับรถคือ Makarov แล้วคนที่นั่งอยู่ก็คือยูริ นี่ไง ใน แล้วก็เกิดการยิงกัน แล้วก็ขึ้นมา แล้วก็ขับหนีนะครับ
Never forgot
ซึ่งเราอยู่ในเหตุการณ์ เราเป็นคนนั่งนั่นเอง
Our reward was power. But power corrupts.
เดินเดินเดิน นี่คือเหตุการณ์หลังจบ Modern Warfare 2 นะครับ
Today, we show the world our true strength.
คือ Makarov
Will give you things you want.
รับมือถือรุ่นเก่าด้วย ซึ่งก็ได้เกิดการยิง นิวเคลียร์บึ้ม
Thousands of souls extinguished
จุดให้ดูหน่อยสิ
by the push of a button.
นิวเคลียร์ เยี่ยม
Understand?
อุ้ยเป็นดอกเห็ด
This is only the beginning.
เข้าใจไหม มันเพิ่งเริ่มต้นขึ้น
This wasn't war. It was madness.
ใช่แล้วครับ มันเพิ่งเริ่มต้นขึ้น แล้วเราก็ ถูก
I know what you have done, Yuri.
Makarov
You have
หักหลังนะครับ
my friend, my ally, my betrayer.
โดนหักหลังโดยการ
We will change the world forever.
ยิงทิ้งนั่นเอง
Nothing can stop this. Not even you.
ถือว่าโหดเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับโอ้ Makarov แต่เราไม่ตายครับ เรารอดมาได้ เรารอดมาได้เราก็เลยมีชีวิตต่อนะครับ ก็เลยมาอยู่กับ Price นั่นเอง คลิกขวา เออ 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 ขึ้นลิฟต์มาแล้ว เฮ้ย ด่านนี้คุ้นๆ อ๋อ นี่มันด่าน airport นี่ว่า อ๋อ เราเป็นคนเดินตามหลังมาเหรอ เฮ้ย ปืน อ๋อ ใครเล่น Modern Warfare 2 ก็จะรู้เลยนะครับว่าเราเป็นคนเดินตามหลัง เจ้าพวกที่มันกราดยิงคนใน airport ครับ ฉากนี้มีความรุนแรงมาก เฮ้ย อย่าเฉดิ อ๋อ แล้วเราก็ยิงไล่หลังมาแต่ยิงไม่โดนครับ
Soldier of Russia, not a taker of innocent lives.
ไม่ไหวแล้ว
But in his eyes,
อ๋อ เราจะ ตามมาหยุด
this marked me as the enemy.
แต่ว่าโดนยิงก่อน ก็มีคนมาช่วยอับบะ นี่ครับคือความจริง
Okay, Yuri.
โอเคยูริ
You bought yourself some time.
เราจะเชื่อใจเธออีกครั้งหนึ่ง
For now.
แต่ตอนนี้